พี่ต่อแล้วนะเพื่อนรถไปต่อแล้วรถข้างหน้าเคลื่อนแล้ว
ไปเบรกก่อนเปล่า ไปเบรกไปได้นะเบรกเราก็ไม่ต้องทำอะไรอะ
ใครเบรกเบรกเลยใครเบรกเบรกเบรกเลย
ของในรถอ่ะ
พี่ทีโน่พี่ทีโน่
ไอแปดไอแปดเขากันแล้วนะ
ขับบล็อกแล้ว ขับบล็อกแล้วขับบล็อกแล้วอะ
ไม่ต้องรีบไปไม่ต้องรีบไปมันจะไกลเกินไป
มาไวซะด้วย
มันจะไกล
อยู่ในฉากดอม
มันจะไกลเกินไป
ว่ามันจะหิวของน่ะ
ไอเตี้ยมึงเห็นปะ
เด็กจะขับป่านนิดหน่อย
มึงมองรอบๆดิแก๊งไหนก็อยู่แก๊งไหนบ้าง
โอเวอร์มองรอบรอบตัวพวกกู
โคตรรักรถผมเลยครับตอนนี้
มองอีกแล้ว
เอาละ เราใช้วิธีนี้ไม่ได้เหรอวะไอไอที่ปล่อยคันแรกไป
ไม่รู้ต้องถามเขาดิมันมันต้องไปพร้อมกันสามคันป่ะครับใช่ป่ะ
แต่แต่ตอนไฟแรกคือ
ใช่ไหมครับสบามันต้องไปพร้อมกันสามคันป่ะ ถ้าสมมติผมเลือกบล็อกคันสองเนี่ย ได้ไหมครับ
เราเลือกบล็อกคันสุดท้ายดีกว่ามั้ง
เออผมได้ได้ไหมครับอ๋อเหรอครับ
ได้ครับได้
อ๋อได้
งั้นปล่อยคันแรก
ปล่อยเลยทิ้งเลย บล็อกเลยอันนี้
บล็อกสามด้วย
เฮ้ยคันสองคันสามคันสามคันสามเอาคันสามเอาคันสาม
บล็อกแล้วครับ
เอาคันสาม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 พอ
เฮ้ยแต่คันหนึ่งโล่งนะน่ะคันหนึ่ง
เขาจะเอาแค่คันสาม
ก็มันก็ต้องโล่งอยู่แล้วเพื่อนเพราะเพราะเราอยู่นี่อ่ะ
เลยแบ่งไปสอง
พี่แต่คันหนึ่งไกลจัดแต่คันหนึ่งไกลจัด
แบ่งแบ่งเอาสองแบ่งสอง
สองสองสอง
คันแรกโดนปล้น คันที่สองโดนบล็อกแล้วครับ
เดี๋ยวเพื่อน
คันแรก
แน่ คนรักบึ้มเลย
เดี๋ยวว่าคุยคุยคุยกันไหม
ไม่เราต้องยื้อมันก็ต้องขาดคนอยู่ดี ยื้อไปเรื่อยก่อน ปล่อยไปเลยปล่อยไหลไปเลย
ไหลเลย
ปล่อยไหลไปเลยคันหนึ่งอ่ะ
ปล่อยคันหนึ่งไหล
มึงจัดให้เป็นขบวนขบวนเลย
ปล่อยปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อน
เฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
แรกคันแรกใช่ เราก็ต้องดูคันแรกด้วย เขาลงแล้ว
อุ้ย คันที่สองโดนแล้วครับคันที่สองตำรวจโดนแล้ว
บอกให้
ทั้งสองเอาจริง
บอกไว้กูบอกไว้กูบอกไว้
ทั้งสองเอาจริง
เอ้ยมันเขี้ยว
บอกไว้บอกไว้อยู่เดี๋ยวเพื่อนห้า
ไป
มีคนหมายเที่ยวแล้วมีคนหมายเที่ยวแล้ว
สอง หนึ่งเพื่อน ต้องต้องลากเลยเพื่อนต้องลากของเลยเพื่อน
เดี๋ยวกดดันโอ้ยไอ้เหี้ยคนเยอะเลย ไอ้เหี้ย
ตัว
คันหนึ่งต่อคันหนึ่งต่อ คันหนึ่งต่อพอแล้วครับพอแล้วครับ ออกแล้วครับออกแล้วขึ้นรถแล้ว
ได้ก็ไว้
ขึ้นรถแล้วขึ้นรถแล้วขึ้นรถแล้ว
รับรอบกูว่ากูอยู่แบบอ้อมกู มาเฮีย อะไรอ่ะมาเฮีย
ขึ้นรถเลยบอกเลยบอกเขาบอกเขาเอาศพขึ้นรถเลยเขาอยู่อยู่แล้วนี่
จบแล้วครับจบแล้วครับจบแล้วครับ
จบแล้วครับจบแล้วครับเอาศพขึ้นรถแล้วครับ
ข้างหลังโดนอ่ะข้างหลังโดนอ่ะ
ไอ้ติ๊บไอ้ติ๊บลงไปเอา
เอาศพได้เอาศพได้
พี่เข็มเลยเข็ม
ผมชุบผมชุบพี่นี่ผมชุบพี่นี่
เอาศพได้เอาศพได้ใจเย็นใจเย็นครับเอาศพเอาศพ
ติ๊บมาติ๊บมาติ๊บมา
ใจเย็นครับ
เอาตำรวจเอามาชุบครับคุณตำรวจมันสภาให้ชุบครับใจเย็นครับ
ใจเย็นครับการขึ้นรถครับโอ้ยใจเย็นครับ
ไม่ได้แขนใช่ไหมเนี่ยนี่ไม่ได้แขนใช่ไหมเนี่ย ไม่ได้แขนใช่ไหมเนี่ยถามจริงถามจริง
ไอ้ไงถ้าคุณมาโอ้
ไม่ได้ส่วนตัวใช่ไหมแต่เมื่อกี้ไม่ได้ส่วนตัวใช่ไหม
ปล่อยปล่อยให้
เขายังไม่ปล้นนอกแท็กผมไม่สามารถ
ไม่ปล่อยให้คณะโดนเลยปล่อยคณะไปเลยครับ
สลบชุบเลย
คณะไปเลยครับคณะไปเลยครับคณะไปเลย
ไอ้จิ๊บแต่กูอยากไปฉาก
เราเราดักคันสองพอเพื่อน เราดักคันสองพอ
ขออนุญาตขออนุญาตลงไปเอาศพนะครับขออนุญาตลงไปเอาศพครับ
เฮ้ยเดี๋ยวจะไปแล้วครับ
แล้วเมื่อไหร่คันหนึ่งจะไปคันหนึ่งจะเดินทางกี่โมงครับบอกกันบอกผมเลยได้ไหม
ข้างหลังข้างหลัง
ข้างหลังไม่มีหมอไปชุบเลยอ่ะ
อ๋ออยู่กับรถไงเดี๋ยวต้องถอยปะมีข้างหลังมีไอคอนอยู่เอ่อ
ใช่
ไม่ได้
อ๋อนั่นไงนั่นไง
มีหมอคนนึงอยู่ข้างหลังครับหมอแจ้งในวอลแล้ว
โอเคครับ เอวหมอเด็ก
กลับมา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 กลับ
โอเคครับ เอ่อในวอล
มาอยู่สามคัน
เขาจบก่อน
โคตรโหดดิฮะ
เพื่อนผม
เอ่อท่องวอล
เฮ้ยเอาไอ้เต้าเฮ้ยไอ้โต้ไอ้โต้กูเห็นแล้วคือมึงอยากใช่ไหมสนุก
ลงมาเอาดิเพื่อนลงมาเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงไป
ไม่เห็นใครเลยตอนเนี้ย ไม่เห็นเฮียเลยวะไปเลยแล้วกัน
เต็มเลย ไอเลนขึ้นมา
ไม่
โทษครับโทษครับ
โดนข้างหน้าโดน
ไม่เล่นครับ
ข้างหลังมาโอเวอร์มาข้างหลังโอเวอร์มาข้างหลัง
ขึ้นไม่ได้กูขึ้นไม่ได้รอรอรอ
โอ้ยดักแชทไม่ได้ด้วย
เฮ้ยหนึ่งสี่ศูนย์สามนะหนึ่งสี่ศูนย์สาม
ไม่เห็นรถมึง
อันนี้หรอ
ไม่เห็นนะครับ
ว่า
มารวมก่อนรวมก่อน
มาลงก่อนมาลงก่อนมามาลงก่อนมาลงก่อน
มานี่มานี่มานี่
มองไม่เห็นมองไม่เห็นคนด้วยมั้งเนี่ยบางทีอ่ะ
พี่ว่าไม่เห็นคนแน่เลยว่ะใช่ป่าวะ
เอ้ยผมไม่เห็นเฮีย
ใช่ป่ะพี่เห็นพี่ป่ะ
ผมไม่เห็นเฮีย
เออมาชนรถเข็มอยู่เนี่ย
ไม่เห็นไม่เห็นครับไม่เห็นเลย
แต่ไม่เห็นคน
พี่เขานัวกันวะ
พี่อยู่อยู่ข้างพี่เลยท่านี่นี่นี่
บางคนก็ไม่เห็นอีก
พี่ว่าไงเขานัวกันตอนเนี้ยไม่เห็นไม่เห็นน้อง
เข็มว่าเขาเข้าไปดิเผื่อหาจังหวะแล้วลงลงแอบลงไป
เห็นพี่ป่ะน้อง
โอ้โหมันมาได้ไงอ่ะ
เดี๋ยวไม่โดนกันนะ
ลุงลุงลุง
ตัวอย่างงี้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวอย่า
ไปช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
ตายตายกูแดงตาย
เฮ้ยไอ้เจมไอ้
กูช่วยโอ้ไม่ทัน
พี่โบ๊ทพี่โบ๊ทพี่โบ๊ท
ไอ้เบน
พี่โบ๊ทพี่โบ๊ทเห็นป่ะพี่โบ๊ทหลังหลังรถหลังรถจุบก่อนจุบก่อนจุบก่อนผมมีผมมีรถแท็ก
เฮ้ย
จุบก่อนจุบก่อนผมมีผมมีรถแท็ก
คนงัด
จิงตูตะกิ๊บยังงัดอยู่ลูกอยู่ข้างรถ
เฮ้ยให้กูรู้แล้วไอ้ทิพย์มึงไอ้นี่ไป
มองไม่เห็นศพ
ข้างขวาลูกข้างขวา
ไอ้เดียวไอ้เดียวไอ้เดียว
เอาแล้วใครเขาคิด
ไม่รู้อยู่ไหนวะ
แพ็กในตัว
มองไม่เห็นเว้ยมองไม่เห็นคน
อันนี้เล่นอัพเปล่าอ่ะ
เล่นเรามีล็อกแท็กปะล่ะ
ลงทุกเขาล่วงเรียบร้อยล่วง
เฮ้ยเล่นดิฮัลโหล
เขาเรียกว่าติดสื่อสาร
ล่วง
หน่อยดิดิหน่อยดิดิหน่อยดิเอี้ยวจัดเลยรอดิ
อารมณ์ไป
ตำรวจ
ล่วงร้อนเปรี้ยวเลย
โอ้ยโอ้ย
อนิเมะเก่งจัง
ครับ
รู้โห
คุณบอกครับมาด้วงไม่ใครจะดูด็อกแท็กล่วง
มามามากูได้กูได้กูได้
ไอพี่
เตรียมปล่อยเลย
อย่าโดนชุบครับ อย่าโดนชุบครับ
ไอ้น้อง
เตรียมไปจุ่มให้พี่หน่อยพี่แทงตายอยู่
ไม่คนทุบยัง
ไอ้แซมแซมมาชุบได้ป่ะแซม
พี่หน่อยจุ่ม
ได้ได้ปล่อยปล่อย
ชุบหน่อยน้อง
เฮ้ยไม่มี
อันนึงนะ
ไหม
ต้องให้ชุดตำรวจด้วยไหมอ่ะ
ไม่เห็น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 เอาเอาเอาสิริลง
เอาติ๊บหน่อยติ๊บหน่อย
ใช่น่าจะโดนน่าจะโดน
คุณไม่ต้องเว้ยไอ้ติ๊บเหมือนมันแคสพี่มาอุ้มผมหน่อยคุณ
ไม่โดน
หอม
อย่าอย่าไปเอาของ
อุ้มไปชุบข้างหลังได้อุ้มไปชุบข้างหลังได้
บักเหรอวะ
แป๊บนึงพี่
อุ้มจีหน่อย
มันมันหน่วง
ไม่ใครก็ได้ชุบฉันหน่อยพี่คุณพี่เลิฟ
อยู่ไหนวะมึงอยู่ไหนไว้เรื่อง
ข้างรถพยาบาลอีกฝั่ง
มันมันมองไม่เห็น
ตายตายตาย
ส่งให้ส่งให้
เธอเธออุ้มฉันหน่อยฉันตัวลอยฉันโดนอุ้ม
ตาระวัง
อย่าเพิ่ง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  เอากูใครมา
รักแฟนจัดรักแฟนจัด รักแฟนจัดของจริง
บินก็ผมไปพี่บินก็ผมไป
โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
แกก็อยู่อ่ะตายปะวะ
ตัวหลุดได้นะ เอ้าเต็มเต็มกู
ในตัวมีไหมในตัวมี
มี
โอ้ย
เป็นนี่เรียก
สิบนาทีแล้ว
เรียกพี่บินกลับมา
พี่ต้า อ้วนเนี่ยตัวพี่เอาวะ
แลบแลบแลบเหยียบ
ดูให้หน่อย
พี่พี่
โอ้โห
ไม่ไม่ให้กูชุบเลยอ่ะมันไม่ให้กูชุบเลย
มันมองไม่เห็นมองไม่เห็นพี่มองไม่เห็นเมื่อกี้
ไม่ได้
เดี๋ยวดิสัตว์ใจเย็นดิเฮีย
เอาไปพี่เอาไปเอาไป
มาตรงนี้ตรงนี้
มีหรือเปล่าเรามีของเปล่า ไม่มีของ
ไปหมดแล้ว
ครับ
มีหรือเปล่า
ไม่มี
เพิ่งชุบเองต่อยก็
อยู่ข้างๆรถมึงเลย
ไม่ใช่ไอแปดปะ
กูชุบมึงอ่ะกูชุบมึงอ่ะเออ
เห็นเห็น
กูชุบมึงได้ปะล่ะ
แต่ขึ้นรถไม่ได้อ่ะ
มาขึ้นรถแล้ว
ถ้ามึงตายกูชุบมึงขึ้นไม่ได้จอน
เคลื่อนเคลื่อนกูเคลื่อนแต่กูไม่เห็นตัวมึงนะ
ตอนนี้ภาพภาพมันกระพริบอ่ะ
แท็กให้พี่มัง
เอาไงเพื่อนเฮ้ย เพื่อน
มองไม่เห็น
ชุบชุบเพื่อน
เดี๋ยวทำข้างหลัง
เจอกูเจอกูเจอกูเจออีกคนนะ
จบไปดิ เอาพี่โทนี่เนี่ย
เอาเลยเพื่อน
มองไม่เห็นตัวครับตอนนี้ผมบอกผมบอกผม
ใช่ต้องเห็นไหมอ่ะถ้าไม่เห็นตัวต้องเห็นไหมอ่ะ
ไม่
มองไม่เห็นตัว
ผมไม่เห็นคนที่พูดอ่ะ
ผมไม่เห็นพี่จอนเหมือนกันครับ
ไม่เห็นตัวก็ไม่ควรเล่นเอาจริง
ผมโดนจบแล้วแท็กฟรี
มึงอ่ะ
ไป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 
มองไม่เห็นตัวมองไม่เห็นตัวเอ๊ะนี่อุ้มเพื่อนใช่ปะอุ้มเพื่อนก็มองไม่เห็น
ไอ้บางคนไม่เห็นนะไม่
เฮ้ยไอ้แปดกูไปไหนอ่ะ
มันมีบางคนเห็นบางคนไม่เห็นครับ
ไม่
ไม่ไม่เห็นครับตัวคนที่อุ้มศพไม่เห็นนะ
ไม่แล้วใครขึ้นใครขึ้นไอ้แปดกูไปอ่ะ
ในแปดอ่ะ
เอาแล้วใครอะไรอ่ะ
มันมีคนขึ้นไอ้แปดไปแล้วมองไม่เห็นตัว
ในแปดทำไมตัวไม่เห็น
จบเลยกูแล้วกูไปไงต่อ
แล้วมันขึ้นในแปดแล้วไอ้แปดก็หายไปเลย
มันมีคนที่เห็นแล้วก็ไม่เห็น
พี่มี เอ ดี ป่ะ
ไม่ถือศพอ่ะไม่เห็นนะ
นี่นี่นี่ปล่อยปล่อย
ใช่ใช่ต้องคือ dog tag นะตัว bug นะ ไอ้ที่อุ้มศพอยู่ครับ
เออ
ไปอ่ะ
แล้วไอ้แปดหายไปไหนอ่ะ
ในตัวผม เอ ดี สองพี่
ปล่อยต้องวางครับต้องวาง
ไอ้นี่สอง dog tag สอง
ล้านหนึ่งเนี่ยไอ้สัตว์
คือมันมีทั้ง
ในในตัวผม
มันมีทั้งคนที่มองเห็นแล้วก็มองไม่เห็นนะครับ
ใช่
ต่างคนต่างมองอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ยอมยอมจบแล้วโดนใบได้บอกว่าล้านหนึ่งเนี่ย
เฮ้ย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 
กูมองไม่เห็นนะ
มองไม่เห็น
ตัวบั๊กครับตัว
เอ้ยใจเย็นครับคุณ
คนที่แทงกับตัวบั๊กครับ
กูมี เอ ดี กูมี เอ ดี
คุณมองไม่เห็นคุณใจเย็นครับ
กูปั๊มให้ได้
เออไปไหมฟังรู้เรื่องปะเนี่ย
ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นครับใจเย็น
ไม่ใครจกไปแล้วไม่รู้พี่มืดจกไปปะ
เขาไม่น่าได้ยินป่ะ
เดี๋ยวถามเฮ้ย
เออคนที่มองไม่เห็นคือต้อง
หนึ่งสองห้าสาม
ฮัลโหลเรียวไทม์
เอารถไปแล้ว
มองเห็น
รถไปแล้ว
มองเห็น
อันนี้คือใครเอาไปแก๊งเราเอาไปปะ
ผม จกไม่ได้
ไม่มันน่าจะ
ไม่ผมจกไม่ได้ ผมไม่มีอาวุธ
ไม่มันน่าจะไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ไม่ใช่คนนี้
ไปแล้ว
ไม่ใช่คนที่เอาไปพี่
อันเนี้ยคุณเช็คผมสองคนก็ได้เนี่ย
เออเขาไม่ใช่คนที่เอาไปแต่
คอปในตัวผมสองร้อยห้าสิบนี่แก๊งเรา
ไม่ไม่ไม่คือสรุปอะเขาเอาไป
หรือว่ามันเอาไปเนี่ย
เขาไปพร้อมรถแล้วเมื่อกี้
คือมันมีทั้งคนที่มองเห็นแล้วก็มองไม่เห็นนะครับ
เข้าใจเข้าใจ
ไม่แล้วรถอ่ะ
ใช่
มีข้าวไหมขอข้าวหน่อยเขาก็เอาไปแล้วไง แต่ไม่รู้ว่าเขาเขาอีกไอคนนั้นคือใคร
บินมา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 
ไม่มีใครรู้หรอกว่าใครอ่ะ
เก้าห้าหก
เห็นตัวพี่ว่าขอจานได้ปะข้าวอ่ะไม่เห็นใช่ปะ
มามามาเห็น
เขาเอาผ้าแฮร์รี่มาขโมยของไปแล้วปะเอาไปเห็นพี่เหรอ
ไอ้นี่เหรอ
รออะไร
เออเออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเนี่ยเนี่ย
ไอ้
มันก็ค่อยมันก็ค่อย
น่าจะแก้มา
ไม่ไอแปดไม่ใช่พวกผมนะ
มีข้าว
สามศูนย์สอง
แล้วใครเอาอะไรไปครับ
ได้แปดว่ะ
ไม่รู้นะไม่ใช่ไม่ใช่เรียวไทม์นะครับ
แล้วใครครับเห็นตัวขึ้นเหรอ
ไม่รู้อ่ะผมไม่เห็นผมมองไม่เห็นผมไม่เห็นรถด้วย
ไม่เห็นอ่ะมันจะคิดได้ป่ะ
มีหกนาทีไม่ได้รีนะพี่หกนาที
ชมขับไปบ้านเลยชม
หนึ่งสี่เจ็ดสอง
ใช่ใช่ใช่หนึ่งสี่เจ็ดสอง
ไม่เมื่อกี้
ไม่มีครับหมดแล้ว
เยอร์ไม่ได้อยู่
พี่เฉินประเด็นคืออะไรรู้ป่ะผมไก่พรอะรู้ว่า เอ็น ที อาร์ อยู่ไหนเว้ยแต่คือไม่เห็นรถแม่งเว้ยไม่งั้นจะให้โทนี่มายิงเออ
ไม่มันทำอะไรไม่ได้ด้วยเมื่อกี้มันไม่เห็นตัวไง
เออเฮ้ยเสียดายที่ผ่าน
ได้แล้วก็ยืนเหงาเหมือนกันเมื่อกี้เล่นไม่ได้
ขึ้นรถไป
ไม่เห็นพี่
ขึ้นรถขึ้นรถไป
เนี่ยกูเห็นมันจอดอยู่
กลับบ้านก่อนไหมกลับบ้านก่อนไหมมันทำอะไรไม่ได้เพื่อนมันไม่เห็นตัว
มีใครรถบ้างไหมผม
พอพอไป
เอารถมา
เอาละเหี้ย
พี่มะลิอ่ะไอพี่เอาอีกก็ได้
แล้วนี่ใครนี่
เดี๋ยวทำเดี๋ยวทำให้คุณหมออุ้มไปดิ
ไม่เราไม่แยกศพก่อนเหรอ เพราะว่ามันจะปล้นได้ศพเดียวนะ
ไม่ผม
ไม่เขาไม่มีอะไรเลย
ผมตายแล้ว
เออเนี่ยพี่ต้องแยกพี่ต้องปล้นศพของผู้หญิง
ผมมอง
ไม่มีอะไรเลยนี่เขาไม่มีอะไรเลยนี่
ใช่ครับ
อันนี้เขาก็ไม่เห็นตัวกันเหมือนกันใช่ไหมไม่เห็นตัวทั้งคู่
มองไม่เห็นคนฆ่าด้วยครับโดนแทงมองไม่เห็นตัวเหมือนกัน
แทงแทงผมคนนึงนี่ผมรถ
เสื้อเหลืองปะไอหัวเหลืองใช่ไหมผู้หญิงหัวเหลืองปะ
นี่ไงรถรถแล้ว
โอ้โห
นี่เอาไง
รวยซะด้วย
นี่เอาไม่พอไปเอาไปเฉิน
พวกเงินมาล้านหนึ่งอะ
เอาไม่ช่วยผมเลยเหรอ
ใช่เหรอวะ
น้องก็อุ้มอุ้มอุ้มเขาไปดิไอ้เจนเขา
บนเรื่องเห็นคนนี้ไหม
เห็นเห็นเห็น
ต้องแทงผมคนนึง
ส่งให้หมอนึงไปส่งให้หมอนึงน้องง่ายสุดแทงไปเลยเหรอ
ผมมันบั๊กอะ
ห้านาทีครับห้านาที
ทำอะไร
ไม่เราก็ต้องส่งให้หมอหรือเปล่า
อุ้ยอุ้มศพอุ้มศพ
ตำรวจยังมีอยู่ป่ะ
อุ้มสดครับ
เราต้องอุ้มให้หมอเพื่อน
ไอเรียวให้เรียวทำให้หมอเลย
ให้หมอไปดิ
ต้องวางไว้แล้วให้เขากดเคครับมีจะมีอีกกลุ่มหนึ่งมารับ
โอ้โห
ไม่มีรถกัน
เหงาแล้วน่ะ
ถูกต้องปะ
ใช่ครับเรือ
เล่นกลับไหม
กลับครับกัดกัดขึ้นมา
เหงานะ
เขากลับกันหมดแล้ว
เออมาไปด้วย
เอาเอาเอาไปส่งเอาไปส่งโรงพยาบาลก็ดีนะเว้ย
โอเคครับ
ได้ครับผอรู้เรื่องครับผอนะครับ
ดำ
ครับผอ
ทำงานดำกูเห็นโอเวอร์ยังนอนพังงีบพังงีบอยู่
คนแม่งมองไม่เห็นเยอะเว้ยเยอะเฮี้ยๆเลยอะ
นะครับ